สวัสดีครับ วันนี้ ผม มาบรรยาย พระสมเด็จวัดเกศไชโย พิมพ์7ชั้นนิยม B นะครับ B นะครับ เทคนิคและภาพโดย จันแม็กนะครับ ผมไพฑูรย์ ทองทาผู้บรรยายนะครับ เรามาเริ่มกันด้วยพิมพ์ทรงนะครับ อันดับแรกเรามาดูเรื่องพิมพ์ทรง พิมพ์ B พิมพ์ D เนี่ย เส้นสายลายพิมพ์ก็จะคล้ายๆพิมพ์ A แต่ว่าหูนะครับความชัดเจนเนี่ย ก็จะน้อยกว่าพิมพ์ B นะครับวงแขนด้านซ้ายเนี่ยก็จะเล็กกว่าพิมพ์ A นะครับ นะฮะ เส้น พระอุระนะครับแล้วก็เส้น ร่องอกก็จะ เขาเรียกฟันหนูเนี่ยนะครับ ตรงเนี้ยก็จะความ อ่อนพลิ้วก็จะน้อยกว่า พิมพ์ A นะครับนะฮะ ช่วง พระอุระช่วงหน้าอกเนี่ย ก็จะคล้ายคลึงกันหัวเข่าก็จะยก เหมือนกันแต่ว่าความคมชัด จะน้อยกว่าพิมพ์ A นะครับ ฐานชั้นที่1จะเป็นคล้ายๆแหลมขึ้นไปฮะ ปลาดแหลมขึ้นไปทั้งสองข้าง ลักษณะคล้ายพิมพ์ A นะครับ ซุ้มด้านบนเนี่ย ก็จะเป็นชายธง เหมือนพิมพ์ A ทุกประการนะครับ ซุ้มข้อแก้วก็จะลาก ยาวมานะครับความชัดเจนก็จะ น้อยกว่าพิมพ์ A นะครับ ลักษณะคล้ายกันเลยนะครับ นับได้7ชั้นเหมือนกันนะครับ นะฮะ ฐานที่5ที่6เนี่ย ถ้าเป็นพิมพ์ A เนี่ยตรงนี้จะ ระยะ ของฐานเนี่ยจะโก่งห่างกันชัดเจนแต่พิมพ์ B จะห่างกว่าน้อยกว่านะครับนะฮะ ฐานชั้นสุดท้ายเนี่ย มุมฐานด้านซ้ายและขวาถ้าเป็นพิมพ์ A เนี่ย จะชนซุ้มชัดเจนกว่านะครับ และเส้นใต้ฐานถ้าพิมพ์ A เนี่ยจะมีเส้นใต้ฐานตรงนี้ นะครับ เส้นใต้ฐานนี้ชัดเจนนะครับ พิมพ์เนื้อ เรามาดูกันที่เนื้อ นะฮะ เนื้อวัดเกตเนี่ยก็คือ เนื้อท่านจะเหมือนหนมเข่งนะฮะ จัดจ้านหนึกนุ่มนะครับแก่ตั้งนิ้ว นะครับแก่ตั้งนิ้ว เนื้อ เขตวัดระฆังเลยนะครับองค์นี้ การรวมตัวของมวลสาร พิมพ์มาเนื้อหมายถึงรวมมวลสารด้วยนะครับ พระ150 ปีถึง170 ปีเนี่ย ก็จะมี ย่นยุบยับนะครับมีแป้ง รองพิมพ์นะครับยังอยู่นะครับ แป้งโรยพิมพ์หรือรองพิมพ์ก็อันเดียวกัน นะครับ การย่นยุบยับนะฮะ การหดตัวของมวลสารนะฮะ พระเมื่อถอดพิมพ์มาก็แต่งด้วยตะไบ เหมือนในคลิปก่อนๆที่ผมได้อธิบายไว้ นะครับ พิมพ์ B เนี่ยจะตื้นกว่าพิมพ์ A นะครับรายละเอียดเส้นสายลายพิมพ์ก็ จะตื้นกว่า ความงดงามก็ ศิลปะเหมือนกันนะครับงดงามเช่นกัน แต่ขาดที่ความคมชัดลึกก็จะด้อยกว่าพิมพ์ A นะครับ ส่วนเนื้อหา ก็เป็นลักษณะเดียวกันนะครับ อันนี้รวมมวลสารการหดตัวมวลสาร เม็ดดำอันนี้อิฐเตานะครับนี่อิฐเตา ครับเม็ดแดงนะครับ ก็จะมีทรายเสกในการหลวมตัวของมวลสารนะครับ การหลวมตัวของมวลสาร นะครับ รอยพุนปลายเข็มนี่ชัดเจนนะครับ รอยพุนปลายเข็ม อันนี้เป็นก้อนมวลสารนะครับผงอิทธิเจ เม็ดยุบ การหดตัวของมวลสาร เม็ดพระธาตุนะครับ พระพักเป็นรูปไข่นะครับ หูด้านซ้ายเนี่ยจะติด พระพักติดหน้านะครับด้านนี้ก็จะห่าง นะครับห่างพระพัก ถ้าเป็นพิมพ์ A ตรงนี้จะเป็นเกรด B เลย นะครับเกรด B เลย แต่พิมพ์ B ก็จะด้อยลงมานิดนึง นะครับ ส่วนเนื้อหาจัดจ้านเหมือนกัน แป้งรองพิมพ์และแป้งโรยพิมพ์เหมือนกัน นะครับ หนึกนุ่ม พระเนื้อหาแบบ ลักษณะแบบวัดระฆังเลยนะครับเขตวัดระฆังเลย วัดเกตตรงนี้นะครับ แป้งรองพิมพ์ก็คือพระใช้มาพอสมควร นะฮะไอ้ที่แห้งก็แห้ง ที่เปียกก็เปียกนะครับ เมื่อกี้เราพูดกันถึงพิมพ์นะครับ เนื้อ มวลสารนะฮะ ต่อไปก็น้ำหนักนะครับ พอยุ่นมือไม่หนักเกินไปไม่เบาเกินไป นะความแห้งก็คือตามซอกเนี่ยเราจะเห็น ชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็ความเก่า นะฮะ ประการต่อมาก็คือความเก่า แง่มุมเป็นธรรมชาตินะครับ พระ150 100 กว่าปีขึ้นไปเนี่ย ฮะ ก็จะกลมกลึงนะครับ ความเก่า ความเป็นธรรมชาตินะครับ อันนี้เรา มาดูด้านข้างกันนะครับ ด้านข้าง ด้านข้างก็ ตัดด้วยตอกนะครับเราจะเห็นมวลสารเนี่ย ชัดเจนนะครับ การหดตัวของมวลสาร ก็ตัดด้วยตอก โดนใบตอกตัดก็มวลสารก็จะหลุดร่วงไปตามกาลและเวลาของอายุพระนะครับ รอยย่นยุบยับบ่อน้ำตาเนี่ยครับ ตังยิ้ว นะรอยจัดจ้านของตังยิ้วที่รอย ผสมกับเหงื่อมือที่ เราสัมผัสนะครับแล้วก็พระผ่านการใช้มานะครับ แต่ว่าด้านข้างก็จะแน่น นะ จะเห็นขอบข้างเนี่ย รอยย่นยุบยับรอยพุนปลายเข็ม มวลสารนะครับ เก็บด้วยกระดาษทรายนะครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกข้างหนึ่ง นะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ เมื่อตัดด้วยตอกนะฮะ ออกจากแม่พิมพ์ นำออกจากแม่พิมพ์แล้วตัดด้วยตอกแล้วก็เก็บด้วยกระดาษทราย นะครับ พระผ่านการใช้มาเนื้อก็จะจัด ตังยิ้วเนี่ยลอยนะครับ เมื่อเหงื่อมือสัมผัสก็จะจัดจ้าน จัดจ้านเป็นจ้ำเป็นวุ้นเลยนะครับ เนื้อซึ้งตาเหมือนหนมเข่งนะครับ นี่แป้งก็ยังเห็นแป้งรองพิมพ์นะครับ รอยหลุดร่วงของใบตอกที่ตัด ตามอายุกาลเวลาของพระร้อยกว่าปีนะครับ เม็ดเทานะครับ เม็ดแดงเม็ดดำก้านธูป อันนี้เม็ดแดงนะครับ รอยย่นยุบยับการหลุดร่วงของมวลสารนะครับ จำสัญลักษณ์ให้ดีนะครับ ตังยิ้วลอยขึ้นมาชัดเจนนะครับพระที่ผ่านการใช้เก็บด้วยกระดาษทราย แป้งรองพิมพ์ก็ยังปรากฏให้เห็นอยู่นะครับ นะฮะนี่เม็ดมวลสารนี่อิฐนะครับอิฐเทา หินเทา แป้งรองพิมพ์ เราจะเห็นด้านข้างเนี่ย ก็ยังเห็นความหนึกนุ่มของพระ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับ องค์นี้ เมื่อผ่านการใช้มา ตังยิ้วลอยตัวนี่เป็นจ้ำจ้ำเลยจัดจ้านมากพระองค์นี้ เนื้อเฉดเดียวกับวัดระฆังเลยนะครับ เพราะว่า พระวัดเกตเนี่ยจริงแล้วเนี่ย จะสร้างก่อน วัดระฆัง นะครับ นี่ดูเม็ดมวลสารนะครับเนี่ยฮะ เม็ดมวลสารเม็ด ผงอิทธิเจมหินเทานะครับ แป้งรองพิมพ์รอยย่นยุบยับเนี่ย รอยพุนปลายเข็มเม็ดมวลสารชัดเจนมากนะครับ เนื้อเน่าเนี่ยเนื้อเน่า บ่อน้ำตานะครับ เก็บด้วยกระดาษทรายเม็ดเทานี่เม็ดมวลสารนี่ชัดเจนนะครับ คือพื้นที่ด้านหลังเนี่ย เราจะเห็น รายละเอียดมากกว่าด้านหน้าเพราะว่า มีพื้นที่มากกว่านะฮะนี่รอยย่นยุบยับ รอยหลวมตัวของมวลสารรอยหลุดร่วง ของมวลสารนี่เม็ดแดงนะครับ นะ ถ้าเห็นพระลักษณะนี้ฟันธงนะครับ แท้แน่นอนนะครับ รอยหลุดร่วงของมวลสารเห็นเม็ดพระธาตุ ตังอิ้วขึ้นเป็นจ้ำจ้ำจ้ำนะ เราจะเห็นรายละเอียดมากมาย นะครับ รอยหดตัวรอยย่นยุบยับนะครับ รอยพุนปลายเข็ม นะครับ เดี๋ยวผมมาสรุปให้ฟังรายละเอียด อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่เปลือกหอยนะครับเปลือกหอย อันนี้เม็ดเทานะฮะ คือพระ จะเก็บด้วยกระดาษทรายเรียบร้อยนะครับ ไม่มีความคมนะครับพระร้อยกว่าปีนะครับ ครับ โดยสรุปก็คือ เมื่อเราได้พระสมเด็จวัดเกตมาเราก็ต้องมาดูเรื่อง พิมพ์ทรงพิจารณาเรื่องพิมพ์ทรงก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ พิมพ์นะเนื้อ ประการที่สองเนื้อรวมถึงมวลสารด้วยนะครับ ประการที่สามคือน้ำหนัก ประการที่สี่ก็คือความแห้ง นะความแห้งตามซอกเนี่ย ที่ยังหลงเหลือรอยแป้งเปิ้งแป้งที่ยัง แป้งรองพิมพ์โรยพิมพ์เนี่ยยังอยู่ นะ ประการที่ห้าความแห้งความเก่า ความที่หกก็คือความเป็นธรรมชาตินะครับ นะฮะสรุปโดยรวมก็คือ ให้มีข้อ ที่บ่งชัดเจนก็คือ พิมพ์ เนื้อ มวลสาร น้ำหนักความแห้งความเก่าความเป็นธรรมชาตินะครับ ชัดเจนนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะได้ เก็บความรู้กันไปได้พอ สมควรนะครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ